สวัสดีครับคลิปนี้ช่องมูเตลู เสร็จสิ้นจากการเดินทางไปทำข่าวที่บ้านอาชรพงษ์ไกรเวชนะครับวันนี้ใช้ถนน เสนาสุพรรณบุรีนะครับ น้องหมาตัวนี้ผมเจอตั้งแต่วันศุกร์ที่เดินทางไปนะครับ วันนั้นรีบก็เลยไม่ได้ฝังนะครับวันนี้ ขากลับเข้าเมืองนะครับผมก็เลยมาจอดฝังอยู่นะครับ
มุ่งตั้งมุ่งสู่ข้างหน้า ตามวันเวลาที่หมุนเวียนเปลี่ยนผ่าน ใต้อาทิตย์ใต้แสงเงาจันทร์ บางราวรานบางฝันเดียวดาย
ความจริงเรื่องฝังหมานะครับผมฝังมาตั้งแต่ ยี่สิบปีก่อนนู่นนะครับ
คนฟัง มา
ฝังไปเรื่อยๆนะครับสภาพนี้
ไม่ใช่บัญชาของผู้ใด
ก็ เยอะนะครับ
เล็กน้อยที่คอยยืนให้ น้ำใจให้เพื่อนสี่ขา คนฟังมา ไม่ใช่บัญชาของพระเจ้า
ตอนนี้เป็นช่วงที่ผมฝึก
องค์ใด
ถ่ายคลิปคนเดียวนะครับผมก็จะ
เล็กน้อยอาจไม่ยิ่งใหญ่
ใช้วิธีมาจุดแล้วก็เป็นการ นี่ไปด้วยนะครับ
น้ำใจให้เพื่อนร่วมโลกา ไม่มีข้าวต่อ
เป็นการฝึกใช้มุมกล้องผมด้วยนะครับ
ที่วางไว้เพื่อสักการะ
หลายคนมัก ว่าผมแอบ
บูชาแค่หลุมศพ
ผมฝังหมาเพื่อสร้างภาพนะครับ จริงๆต้องการสร้างภาพโดยตรงเลยนะครับ
ที่ฉันขุดฝังมา
สภาพตัวนี้นะครับ
น้อมกายาสู่
ไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ดวงวิญญาณ ให้ฝัน
ไอ
ด
เจ้าของเพจดอกไม้กระเจกันนะครับ
ี
กลับไปด่าผมว่าผมกินหมาอีบ้าเอ้ย เมื่อฝังแล้วต้องขุดให้มิดนะครับ
คนฟังมา ไม่ใช่บัญชาของผู้ใด เล็กน้อยที่คอยอื่นให้ น้ำใจให้เพื่อนสี่ขา คนฟังมา ไม่ใช่บัญชาของพระเจ้าองค์ใด เล็กน้อยอาจไม่ยิ่งใหญ่ เป็นน้ำใจให้เพื่อนร่วมโลกา ไม่มีข้าวตอกดอกไม้ ที่วางไว้เพื่อสักการะ
ต้องขอบขอบคุณพี่แขกอรชุนนะครับ
บูชา แค่หลุมศพ
ศิลปินเพลงเพื่อชีวิต
ที่ฉันขุด
จังหวัดน่านนะครับที่แต่งเพลงให้
ฝังมา น้อมกายาส่ง
น่าจะภายในวันเดียวนะครับแล้วก็ส่งมา
ดวงวิญญาณ
ทางเฟซนะครับ
ให้เจ้านั้น หลับฝัน ดี
ถนนเส้นนี้นะครับว่าไปแล้วนะครับผมฝังหวาไว้ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ใครจะทำก็ทำบ้างก็ได้นะครับ บางคนพูดแล้วทำไม่ได้อย่าพูดเลยนะครับ แล้วบางคนก็บอกว่า เป็นคนถ่ายรูปให้ผมแล้ว เออ ช่วงนี้ฝนตกไว้นะครับทำให้ดินขุดง่ายหน่อยนะครับ ผมจะ จะจะพยายาม ฝังล่างให้มิดนะครับ จะไม่ทำแบบลวกๆนะครับเด็ดขาดนะครับ มุมภาพตามสภาพนะครับ จะทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร เพราะตั้งกล้องเองถ่ายภาพเองนะครับ
ดังบาพิธี ยังมีชีวิต มากมา
ส่วนหนึ่งเป็นการฝึกใจนะครับว่า
ย ให้เห็นทั้งความเป็นตาย
ทำสิ่งที่เราเน่าเหม็นแล้วเราจะทำไหม ที่สำคัญคือทำแล้วมันไม่ได้อะไรนะครับ
หลากหลายเรื่องราวให้กล่าวขาน
คือ ได้ภาพเหม็นๆ
ที่ครอบคลุงต่างมุ่งสู่ข้างหน้า
ตัวนี้น่าจะตัวใหญ่พอสมควรนะครับ ผมมองเห็นมาจากถนนฝั่งนู้นเลยนะครับในวันที่
ต่างวันเวลาที่หมุนเวียนเปลี่ยนผ่าน
ผ่านไปทางนั้นนะครับเดี๋ยวจะไปขยับมุมกล้องให้ดูนิดดูดีนิดนึงนะครับ
ใต้อาทิตย์ ใต้แสงเงาจันทร์ บางเท้ารานบางฟานเดียวได้ คนฟังมา ไม่ใช่บัญชาของผู้ใด เล็กน้อยที่คอยยืนให้ น้ำใจให้เพื่อน
หลายบอกหลายคนคิดว่าเป็นเรื่องเสียเสียเวลานะครับ
มีค่า ฟังมา
สำหรับผมแล้วนะครับ ไม่เคยเสียเวลากับสิ่งที่
ไม่ใช่บัญชาของพระเจ้าองค์ใด
สิ่งเหล่านี้เลยนะครับ
สิ่งเล็กน้อยอาจไม่ยิ่งใหญ่
เป็นเพจทางช่องที่สร้างภาพขึ้นตั้งใจสร้างภาพนะครับ
น้ำใจให้เพื่อนร่วมโลกา
สร้างภาพที่เน่าเหม็นเพื่อไม่ให้คนได้เห็นต่อไปนะครับ
ไม่มีข้าวตอกดอกไม้ ที่วางไว้เพื่อสักการะบูชา
ตั้งกล้องไว้โชว์ชาวโลกนะครับ
หลุมศพ
คลิปเน่าๆเหม็นๆแบบนี้อันนี้
ที่ฉันขุด ฝังมา น้อมกายาส่ง
เป็นถุงจากร้านสะดวกซื้อนะครับ
ดวงวิญ ญาณ ให้ฝัน
นี่นะครับ
ดี
บางทีก็เป็นถุงจากแถวๆนี้นะครับ ตัวนี้ถือว่าเหม็นมากนะครับ ผมผมก็ จะจัดระเบียบขาเขานิดนึงนะครับเพื่อให้เขา ให้ฝังง่ายนะครับ ผมก็คือ จะฝังร่างกายให้ ให้ทอให้ธรณีกลบหน้านะครับ เขาว่าฝังหมาแล้วจะ ไม่ตาย ว่า ผมจะตายที่ไหน มันเรื่องของอนาคตนะครับแต่ตอนนี้ขอทำความดีก่อนนะครับ นี่ ผม
เล็กน้อยอาจไม่
ผมเรียกว่าความดีที่เน่าเหม็นนะครับ
ใหญ่
ความดีที่ไม่มีคนทำนะครับแต่ผมทำนะครับ
ใจ ให้เพื่อนร่วมโลกา
อย่าถามว่าทำแล้วได้อะไรนะครับ
ไม่มีข้าวตอกดอกไม้
ทำให้ได้ก่อนแล้วค่อยถามนะครับ
ที่วางไว้เพื่อสักการะบูชา ที่หลุมศพที่ฉัน ฝังมา น้อมกายาส่งดวงวิญญาณให้เจ้านั้น หลับฝัน ดี
ผมมีช่อง YouTube อยู่สองช่องนะครับ ช่องหนึ่งชื่อต้องชัยเทพ Channel นะครับ เป็นเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่อง เกี่ยวกับเรื่องชีวิตบุคคลทั่วไปนะครับ อีกช่องหนึ่งเป็นช่อง TT MUTELU นะครับ เกี่ยวกับความเชื่อล้วนๆนะครับ ผมจะไม่ลอกคลิปของใครเป็นละเป็นเด็ดขาดนะครับ เพราะว่า ถ้าเราอยากดังเราต้องคิดเองนะครับ ทำที่สิ่งที่คนอื่นทำแล้วผมจะไม่ทำนะครับ คลิปนี้อาจจะพูดเยอะไปนิดนึงนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการฝังหมาตัวหนึ่ง วันนี้ผมมีจุดหมายปลายทางที่วัดศรีกุกนะครับ อำเภอเสนานะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับ ใครอยากจะสร้างภาพแบบนี้ ตามสบายเลยนะครับ นี่ จะฝังไว้ให้เรียบร้อยอย่างนี้นะครับ
เดินทางมาวิธี
นี่ก็ มีสภาพหนอนขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ
มีชีวิตมากมาย ให้เห็นทั้งความเป็นตาย หลากหลายเรื่องราวให้กล่าวขาน
พาหนะคู่ชีพของผมนะครับไมตี้ เอ็กซ์
ให้บอกทุ่งตั้ง
ขอบคุณเอฟ ซี ที่ติดตามนะครับ
สู่ทางหน้า ตามวันเวลาที่หมุนเวียนเปลี่ยนผ่าน
อากาศไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ ก็
ไม่นาน
เป็นเส้นเส้นทางที่หมาตายพอสมควรนะครับ
ให้เพื่อนเข้าใจ บางเช้ารานบางผ่านเดียวดาย
ช่วงนี้รถวิ่งโคตรเร็วเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับที่ติดตามทางช่องนะครับ
คนฝังมา ไม่ใช่บัญชา